เรามาดูลัคนาราศีกัน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้น ก่อนในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากก็เพราะว่า ดาวหลายดวงส่วนใหญ่ ก็ยังโคจร ให้ลาภให้ผลให้อิทธิพลในด้านดี ส่วนดาวอังคารก็ยังโคจรเป็นมหาจักรทั้งเดือนกันยายนเลย มหาจักรนั้นแปลว่าความเจริญ ความดีงามอันใหญ่ยิ่งนี้ก็เปรียบเสมือนว่า เป็นตำแหน่งที่ดีจะมี จะนำเอาความเจริญมาให้ตัวเรา และความร่ำรวย มาให้กับตัวเราด้วยและ ที่ดาวอังคารไปโคจรเป็น ลาภะก็ยิ่งจะช่วยให้ ชาวราศีกันนั้นมีความสำเร็จมากขึ้น แต่เราก็ต้องแลก กับคำว่าขยันตัวเราต้องขยันอยู่เสมอ ความไม่ยอมแพ้เพราะว่าดาวอังคารนั้น ก็เป็นดาวอริกับราศีของเรา เช่นเดียวกัน ส่วนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณ ก็จะ โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีกรกฎ ไปเกือบตลอดทั้งเดือน นับว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้จะส่งผล ถึงอารมณ์เรา และความรู้สึกของเราจะทำให้คุณ รู้สึก ผ่อนคลายและก็จะมีความสุขมากขึ้น พูดถึงความรักในช่วงนี้ก็ดี ไม่มีอะไรติดขัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก วันที่สิบแปดกันยายนนี้ดาวอาทิตย์จะย้าย เข้าสู่พิภพลาภะอีกดวงหนึ่ง จะทำให้ชาวราศีกันนั้น มีเกณฑ์ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงาน ที่ทำอยู่ในช่วงนี้ ก็จะเหนื่อยน้อยลงไปหน่อยและก็ จะได้ผลตอบแทนที่ดีมากขึ้น ธุรกิจก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมา งานทุกอย่างจะเกิดความสำเร็จและ ในดวง การงานของคุณในช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยายน ไปจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคม ก็นับว่าเป็นช่วงที่ดีราบรื่น และจะมีความแจ่มใสมากขึ้น จากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนดาวพระพุธ ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ต่อจากนี้ไปชาวราศีกันก็จะมีผลประโยชน์เข้ามา ใครที่ค้าขายหรือทำธุรกิจก็จะร่ำรวย จะมีเงินทองไหลเข้ามาตลอดในช่วงนี้ ถ้าใครคิดจะเสี่ยงโชคก็อาจจะถูกหวยลอตเตอรี่ หรือ สลากออมสินหรือว่าสลากธกสก็เป็นได้ ปิดท้ายของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเช่นกัน ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ อาจจะมีข้อดี เข้ามาอีกจะมีคนอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ แต่ว่าในทางที่ไม่ดีก็มีเหมือนกัน เพราะว่าดาวศุกร์ ก็ย้ายเข้ามา คู่กับดาวเสาร์ ทำให้ กำทำให้โคจรอยู่ในช่วงนี้ ก็หมายความว่าในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ตอนกลางๆ คุณก็จะเกิดความอึดอัดใจ จะมีความ กดดันเข้ามาในชีวิต ซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจจะมาจากครอบครัว หรือคนรอบตัวของเรา ในด้านการงาน ดาวการงานของคุณยังโคจรอย่างเข้มแข็งอยู่ ก็ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้น ของคุณ ธุรกิจของคุณจะไปได้ดีและจะมีโอกาสขยับขยาย และเติบโตมากขึ้น หลังวันที่ สิบแปด กันยายนไปแล้ว ดาวการงานจะย้ายไปเป็นลาภะ ก็จะทำให้คุณ จะมีข่าวดีที่ มีเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ ก็ถือว่าจะเหนื่อยน้อยหน่อย แต่ก็ จะต้องมีผลตอบแทนมากกว่าเดิม คนที่ทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร ก็จะเป็นผลดีมาก ในช่วงนี้ โดยรวมท่านที่อยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ชีวิตจะ มีความราบรื่น มาดูกันในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวพระศุกร์ย้ายไปอยู่กับดาวการเงินของราศีกัน ก็จะทำให้การเงินการงาน จะทำให้คล่องตัวมากขึ้นในเดือนกันยายนนี้ และหลายคนที่จะใช้เงิน เพื่อที่จะซื้อของที่เราอยากได้มานานแล้ว ก็จะได้ใช้สมใจเราในช่วงนี้ ท่านที่อยู่ในราศีกัน คุณเป็น ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะได้ และ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะหวังอะไรไว้ ก็จะได้มาในช่วงนี้ ในด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะราบรื่นดี คนที่ยังเป็นโสดช่วงนี้ก็อาจจะ มีคนบอกรักกับเรามาก็ได้ แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่กล้า อาจจะต้องรอดูใจกันไปก่อน สำหรับคลิปนี้ฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ ลงคลิปใหม่ๆเราจะได้รับฟังกันต่อไปครับ